2565ท่านเชื่อไหมครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง วันที่3 ตุลา ผมไม่เคยกินเหล้าอีกเลย สัตย์จริงครับ เป็นเพราะบารมีหลวงตา ผมพูดคำเดียวสั้นๆว่า ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ให้กิเลส มาอยู่ในตัวผมอีกต่อไป ผมจะไม่ก้มหัวให้กับกิเลสอีกต่อไป ด้วยบารมีของหลวงตาสินทรัพย์สรณธรรมโมครับ และได้ชี้ว่ากล่าวว่านะคนอื่นด้วย ผมไม่มีแล้ว ผมไม่อยู่อย่างนี้ ผมทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งแม่ ผมไม่อยู่ได้ไงอ่ะ เมียผมก็ผ่าตัดด้วย แล้วผมยังไม่ไปเลย ทนายนี่บังคับให้ผมไปนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่า โอ้โห ไอ้สีมึงสุดยอด จังหวะพอดีหลวงตากำลังมีแบบนี้ มีเหตุการณ์กำลังมีมารเข้ามา ผมก็บอก ช่างมัน ผมจะอยู่เคียงข้างหลวงตา ชีวิตไอ้สีให้ได้ ผมเป็นคนเหี้ยมาก่อน ผมจะดีไม่ได้หรือไงล่ะ ถ้าเกิดที่นี่มันเป็นนรก ผมจะไปอยู่ทำไมอ่ะ ในเมื่อข้างนอกมันนรกอยู่แล้วอ่ะ แล้วผมจะมาอยู่นรกทำไมอ่ะ ผมหนีนรกมา ผมหนีความชั่วความชั่วร้ายมา ทั้งชีวิต 50 ปีไม่มีอะไรดีเลย ผมจะมาอยู่กับคนดีๆไม่ได้เหรอ คนชั่วเป็นคนดีไม่ได้ยังไง สาธุ
ครับ ก็นี่เป็นความรู้สึกของคนชั่วในอดีต แต่เป็นคนดีในปัจจุบันนะครับ หลวงตาท่านมีความคิด แล้วก็มี คำพูด คำหนึ่งนะครับ มารผู้มีฤทธิ์ คือความคิดของเราเอง คำคำนี้เนี่ยผมติดในรถ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเลยนะครับ มารผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามเนี่ยครับ ณ เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณร หรือว่า คนที่รู้เป็นนักอดีตเป็นนักบวช นะครับ แล้วมาพูดจาปรามาส โพสต์ข้อความ โดยไม่ระบุชื่อ อันเป็นการหมิ่นประมาท นั่นแสดงว่าจิตคิดอกุศล แล้วให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็น ในการด่าพระ นะครับ ใช่คุณไม่เอ่ยชื่อเพราะคุณขี้ขลาดไง คุณมันหน้าตัวเมีย เพราะคุณไม่กล้าเอ่ยชื่อใครไง คุณบอกไม่ได้เอ่ยชื่อนะ แต่สิ่งที่คุณพูดน่ะ คนทั้งประเทศเขาก็รู้ว่าเป็นใคร เขาจะรู้ คุณอย่าเป็นศรีธนญชัยเลย นะครับ แล้วไปเหน็บคนนู้นทีเหน็บคนนี้ที ผมไม่รู้ว่าเหน็บทำไม คุณก็พูดตรงๆ จะได้ฟ้องถูกตัว มูลนิธิเราเนี่ยนะ ฟ้องครับ คือไม่ได้ตอบโต้ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนในโซเชียล คุณผิดกูฟ้อง นี่อีกไม่กี่วันก็จะฟ้อง3คน ไอ้เรื่องเงิน1ล้านนี่แหละที่ผมพูดในตอนต้นนี่แหละครับ ไปโพสต์ข้อความเป็นการหมิ่นประมาท แล้วให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็น ด่าพระ แล้วเอารูปผมขึ้นไปแคปหน้าจอ หาว่าผมเนี่ยเอาหลวงตาให้เงิน1ล้าน เพื่อปิดปาก มึงคิดได้ยังไงวะ ไอ้คนพวกนี้ ใจมันอัปรีจริงนะ คือผมบอกตรงนะ คนที่โพสต์ คนที่ได้แสดงความคิดอย่างเงี้ย ผมไม่ให้ราคาเลย ราคาไม่มีเลยสลึงเดียวไม่อยากจะให้เลย นะฮะ อย่าทำเป็นใบลานว่างเปล่า ใบลานคือความรู้ แต่เวลาคุณแสดงออกมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย นะครับ คุณอย่าคิดนะ ว่าสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ย ไม่ระบุชื่อใครก็จริง แต่มีคำพิพากษาฎีกาปี 62 เนี่ยนะครับ ถ้าหมายถึงคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือการกระทำ เขาก็ฟ้องคุณได้ แล้วผมจะฟ้องให้ดู นะครับ ณ วันนี้ที่เรามาแถลงข่าวเนี่ย ส่วนหนึ่งคือเราทำเพื่อหลวงตาสินทรัพย์ ในฐานะที่เป็นประธานที่ปรึกษามูลนิธิ และเป็นพระอาจารย์ของผม ส่วนหนึ่งเราทำในฐานะมูลนิธิ ซึ่งดูแลบำรุงรักษา ป้องปรามกำจัด ทำลงไม่ทำลายพระพุทธศาสนา คุณไม่ต้องมาสอนผมหรอกครับ ว่าผมต้องไปดูแล ทั่วไปไม่ใช่จะดูแลเฉพาะบุคคล คุณไม่ต้องมาสอนหรอก ผมทำมาแล้ว คุณไปดูผลงานผมสิ เยอะ แล้วพวกคุณทำอะไรบ้าง มีแต่จับปิดพระ พระผิดนู่นผิดนี่ กูก็เอาพระธรรมวินัยเนี่ย มาโพสให้คนที่เขาไม่รู้ไง มูลนิธิธนธรรมไม่ใช่กระจอกนะ ผมจะบอกให้ ไม่ใช่กระจอก มันเกิดขึ้นมาด้วยฟ้าลิขิตนะครับ ไม่ใช่ผมจะทำเองนะ อย่างที่พระอะไร ไอ้คนพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ธรรมกะเนี่ยนะครับ ท่านพูดอะไรไว้เนี่ย ผมฟ้องได้นะ ผมจะบอกให้ คุณเล่นกับผมเนี่ย ระวังผ้าเหลืองจะร้อนนะ แล้วผมอยากจะบอกพระ ในจังหวัดอุบลราชธานีที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ถ้าท่านยังรังแกหลวงตาสินทรัพย์ ผมจะเช็คบิลทุกคน ผมไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่เคยกลัว ไอ้คุณที่ อยู่เบื้องหลังนี่นะครับ เหนือฟ้ามีฟ้าเหนือโลกล่ามีธรรม เหนือธรรมมีกฎแห่งกรรม คุณต้องระมัดระวัง ในการโพสต์แสดงความคิดเห็น นะครับการแสดงความคิดเห็นคุณโพสต์ข้อความเนี่ยผมทำคดีตอนเสแดงอ่ะพลตรีขัตติยะสวัสดีผลนะ ผมเป็นทนายของท่านเสรีพิสุทธิ์ฟ้อง26คดีไอ้เพราะโพสต์ข้อความ โดยที่ไม่ได้บอกใครนี่แหละครับพอคนอื่นเข้ามาคอมเมนต์เจาะจงปั๊บผมฟ้อง ติดคุกนะ26คดีนะครับตอนนั้นเว็บไซต์เสแดง .com นะครับยังไม่มีโซเชียลแบบนี้เลย อย่าชะล่าใจนะไอ้คนที่โพสต์โดยไม่เอ่ยชื่อเนี่ย ไม่งั้นผมไม่รับฉายาทนายกระดูกเหล็กหรอกครับ คุณอย่าคิดว่าคุณแน่นะครับ คนที่เขาเก่งกว่าคุณ ใบลานของเขาเนี่ยใช้ได้ก็มี อย่าทำตัวเป็นใบลานว่างเปล่า ผมขอเตือนนะ ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยจะสำนึกหรือไม่คงยังไม่สำนึกแต่ถ้ามีอะไรก็ตามเราฟ้องอย่างเดียว เราจะไม่ตอบโต้ทางโซเชียล เพราะคนแบบนี้ไม่มีราคาสำหรับมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ซึ่งมีทนาย334คนทั่วประเทศครบ70จังหวัด มีสมาชิกทั้งภาคประชาชนและพระเนี่ยรวม500กว่าคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรบ กับทหารกองทัพธรรมของพระเจ้าอโศกก็เชิญ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับผมจึงไม่อยากจะเอ่ยนามใครแต่ฝากไว้สำหรับทุกๆคนที่คิดจะรังแกหลวงตาสินทรัพย์ ผมเอาตาย นะครับผมเอาตายและผมไม่เคยกลัวพวกคุณหรอกเพราะผมผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็เลย ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ฟังมูลนิธิทนายแถลงข่าวในวันนี้นะครับนั่นคือความจริงที่มีอยู่จริงและเป็นข้อเท็จจริง ถ้าเหนือจากนี้ไปว่ากันบนศาล นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยผมก็อยากจะฝากขอเตือนที่มาวัดมหาพุทธารามนะครับเกี่ยวกับการตั้งสมณศักดิ์ ของเจ้าอาวาสนะครับเขาให้มาแค่สี่ตำแหน่งคุณล่อเสีย16-17 ตำแหน่งแล้ว ท่านเนี่ย ช่วยกรุณาตามด้วยนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของ คณะสงฆ์ กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านต้องดูเพราะท่านเป็นเจ้าพนักงาน ผมจะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ถ้าหากว่าผมมีหนังสือร้องเรียนท่านไปแล้วว่าเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธารามเนี่ยแต่งตั้ง สมณศักดิ์เกินกว่า4รูปตามที่มีพระบรมราชโองการนะครับ แล้วท่านไม่ดำเนินการใดๆเนี่ยผมก็จะดำเนินคดีกับท่านข้อหาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วอยากจะฝากบอกพระภิกษุสงฆ์ที่มีสมณศักดิ์ทุกรูปนะครับ ในหนังสือตราตั้งที่มีพระบรมราชโองการเนี่ยเขาจะกำหนด ว่าพระชั้นเทพชั้นราชชั้นพรหม ชั้นสมเด็จหรือชั้นอะไรเนี่ย สามารถแต่งตั้งฐานานุกรมได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ ท่านก็ต้องทำตามนั้นนะครับ ไม่ใช่ไปไล่แจกนะครับ ผมจะเช็คบิลนะ เราคือเราจะรักษาศาสนาให้สะอาด เราจะไม่ทำลายพุทธศาสนา ก็อยากจะฝาก สำนักพุทธแห่งชาติด้วยนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบการแถลงข่าว ผู้สื่อข่าวมีอะไรจะถามไหมครับ ถามได้นะครับ ก็ ชัดเจนนะ ก็ผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วเห็นไหมผมมีอานาปานสติตลอดแหละ เวลาพูด พูดมีสติครับ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะทำไม เพราะผมเป็นการฝึกยุบหนอพองหนอมาก่อนนะ พอ หลวงตาทรัพย์บอก เอากลับยุบหนอพองหนอดู ยุบหนอพองหนอคือท้องยุบพองยุบอะไรเนี่ย อยู่ในหน้าท้องเนี่ย เราก็เอามาใช้ในการหายใจเข้าหายใจออกนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เรามีอานาปานสติตามแนวความคิดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนมานะครับ แล้วก็หลวงตาท่านก็สืบทอดมา ก็ขอกราบขอบพระคุณ สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะ ใครไม่โอเคก็ฟ้อง ฟ้องอย่างเดียว เอาเปิ้ล